สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวงานชุดบนพร้อมส่งนะคะ ก็วันนี้ก็วันที่ สิบแปด เดือน แปด ปี หกสาม จ้ะ ก็ตัวนี้เป็นคอลเลคชันสาม จะลดน้ำหนักหน้าปีกค้างคาว สี่สิบ เซนนะคะ คุณสอนนลินนะคะ อยู่สกลนคร ก็สั่งไปชุดหนึ่ง แล้วก็ อันนี้เป็นรางเปล่าของคอลเลคชันสามนะคะ สั่งไปห้าลัง พี่รังสรรค์นะคะ อยู่ยโสธร ตัวนี้ก็เป็นรางคอลเลคชันสาม สั่งไปสองชุด สั่งท่อ พี วี ซี เพิ่ม ก็เป็นปีก ถ้าจะไม่แน่ใจว่า สี่สิบห้า เซนหรือ ห้าสิบ เซนนะคะ ปีกค้างคาว ก็พี่บุญสมนะคะ อยู่ปทุมธานี สั่งไปคนเดียวสองชุดเลย แล้วก็รางตัวนี้ยาวแป๊บนึงนะคะ ยาว หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีกค้างคาว ห้าสิบ เซน แล้วก็ท่อ พี วี ซี พี่ธีรธรนะคะ อยู่ราชบุรีนะคะ ก็เสร็จแล้วนัดส่งเขาพรุ่งนี้ อันนี้คือมารีวิวให้ลูกค้าดูก่อน ส่วนตัวนี้ยา อ๋อ โทษค่ะ รางยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีก สี่สิบ เซน สั่งท่อ พี วี ซี เพิ่มเหมือนกัน อันนี้พี่โกมลนะคะ อยู่สุโขทัย ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้พี่สมคิดนะคะ เคยสั่งรางกลมเราไปแล้ว แล้วคราวนี้ติดใจ เพื่อนก็มาสั่งด้วย สั่งไปสองชุดนะคะ คราวนี้ ก็เป็นพี่สมคิดนะคะ อยู่กทม สั่งรางเหลี่ยม หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน ปีกค้างคาว สี่สิบ เซน สั่งไปสองชุด อัน อันนี้ก็คุณสมชัยนะคะ อยู่นครศรีธรรมราช สั่งราง หนึ่งร้อยสามสิบ ปีก สี่สิบ เซน ปีกค้างคาว สี่สิบ เซนจ้ะ พี่คนนี้ก็สมศิรินะคะ อยู่เพชรบูรณ์ สั่งราง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน ปีกค้างคาว สี่สิบห้า เซน ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ได้ส่งของให้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เตรียมแพ็คของให้ วันนี้ขออนุญาตรีวิวก่อน ราง พร้อมส่ง ก็จะประมาณนี้นะคะ สนใจทักมาทางไลน์นะคะ เราจะมีเบอร์เบอร์แจ้งทางไลน์อยู่แล้ว ศูนย์ หก สาม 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 เก้า เก้า แปด เก้า เก้า นะคะ เบอร์โทร ส่วน ไอ ดี ไลน์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สอง ห้า สอง สอง นะคะ ทักมาจองคิวไว้ได้เลยค่ะ เราจะทำตามคิวไปเรื่อยๆ พอถึงคิวเราก็ทักกลับหาลูกค้า ไม่มีมัดจำนะคะ แล้วก็ ราง แบบเนี้ยชุดบนแล้วก็พร้อมยิงแบบนั้นอ่ะ จะไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ทางเราจะมีแต่โอน ก็ประมาณนี้ค่ะ มารีวิวงานให้ดู ก็ขออนุญาต ไปแพ็คของก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่ทัน ขอบคุณสำหรับ ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทั้งทั้งหมดนะคะที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ